ลูกผักกุ่มค่ะท่านผู้ชม อันนี้ผักกุ่มแท้เจ้าถิ่น สังเกตที่ใบ แหลมเจี๊ยบ ปลายใบเสี้ยม อันนี้ผักกุ่มแท้ สีเขียวนิยมกิน ลูกออกแล้ว ออกเป็นพวง เยอะเหมือนดอก ออกเป็นพวงเลยค่ะ เอาไปผัดเป็นถั่วลันเตาค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นเหมือนปีกแมลง ลูกเหมือนปีกแมลง เดี๋ยว เป็นพวงพวง เนี่ยนะ เหมือนปีกแมลงเลยค่ะ เหมือนลูกไม้หลายชนิด พันธุ์ประเทศไทย แต่ต้นนี้ยืนอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ เขาก็จะออกดอกเป็นพวงแบบนี้ค่ะ ตอนแรกก็จะเป็นช่อดอก อันนี้ก็จะเป็นช่อลูก ช่อดอกแล้วก็ช่อผลอ่ะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ ลูกผักกุ่มแท้ สปิตอาฮอร์น ดูชัดๆค่ะ เก็บไปผัดถั่วลันเตาได้ เก็บไปผัดถั่วลันเตาได้